สวัสดีค่ะทุกคน มาสวนผักนะคะ จะมาถอนแครอทแล้วก็จะมาเก็บผักสลัด แต่สิ่งที่เห็น ทุกคนดูแล้วกันสุดยอดยังไง คุณน้าถอนหญ้าหมดเลย แล้วก็ถอนตะไคร้ฉันออกไปด้วย ตายแล้ว ตายแล้ว แครอทปีนี้น้อยมาก เช้า ขอไปดูพลัมเขียวก่อน ก่อนจะไปจัดการแครอท ไม่เห็นดอกเลยอะปีนี้สงสัยมันยังเล็กเกินไป รออีกสักปีสองปี อาร์ติโชกงามมากเลย เดี๋ยวพาชมสวนก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำงาน องุ่นเพิ่งเริ่มแตกตาออกมาที่เป็นตุ่มๆสีน้ำตาลนั่นนะคะ คือใบอ่อนพุทราจีน ทีหลังเพื่อนนะพุทราจีนนี่ผลิใบทีหลังเพื่อนเลย ดูผักสลัดกอใจจ้อย <laughs> ขยำเข้าปากสักสองสามคำหมดแล้วมั้งเนี่ย ราสเบอร์รี่สีเหลืองของเรา เริ่มจะผลิใบอ่อนออกมาแล้ว ตรงนี้ราสเบอร์รี่สีแดงก็กำลังผลิใบออกมา ฟิก มียอดออกมาเล็กๆ กระเทียมของเรางามมากเลยนะ นำมะละกอเดี้ยงไปแล้ว คะน้าไดโนเสาร์ของเราเพิ่งจะผลิยอดออกมา อากาศเพิ่งจะเริ่มอบอุ่นนะคะ ดูบรอกโคลี่ดิทุกคน ตุ่มเล็กตุ่มน้อยมันออกเรื่อยๆล่ะ กะหล่ำปลีสีม่วงเริ่มจะห่อหัวขึ้นมา เพื่อนพี่มิกบอกว่า มันไม่น่าจะโตมากไปกว่านี้ เพราะว่าเราปลูกช้าเกินไป จะต้องลงตั้งแต่ปลายหน้าร้อนนะคะ เราลงช้ามาก ไม่เป็นไร ปีนี้เอาใหม่ กระเทียมนี่แบบโหงามจับใจเลยอะ น่าชื่นชมมากเลย แถวหน้าที่ใบใหญ่ๆ คือเอ่อกระเทียมยักษ์นะคะ ที่กินแล้วปากไม่เหม็น ต้นสวยมากเลยอะ ว่านหางจระเข้พันธุ์นี้เขาเอาไปทำเครื่องสำอาง โหคุณน้าปลูกมาหลายปีไม่เคยเห็นดอกเลย มันเพิ่งออกดอกมันน่าจะแก่จัดเนาะ มาเริ่มจากกวนนี้ก่อนเลย <laughs> หนึ่ง ไม่อยากจะบอกว่าไม่ได้เริ่มจากกวนนี้นะ เริ่มจากไอ้ต้นเดียวๆตรงนู้น <laughs> หักครึ่ง เลยต้องไปเอาไอ้นี่มาเอเขาเรียกอะไรนะ พลั่ว อุ้ยอันนี้เหมือนหัวมันอยู่ลึกเลยอะ อ้อเย่ โอ้ยใหญ่ละอันนี้ จึงหนึ่ง เรานี่ปลูกผักปลูกผักแบบว่า ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมากนะ ไม่ได้มาแยกต้นไม่ได้มาอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ได้ถอนทิ้ง ปลูกแครอทเนี่ยเขาบอกให้หว่านเมล็ดไปเลยพอเวลามันขึ้นต้นแบบว่า สักประมาณเท่านี้ให้แยกถอน คือถอนทิ้งนะคะไม่ได้แยกต้นนะ ถอนทิ้งอ่ะ เขาบอกว่าอย่าเสียดาย มันจะได้โตเต็มที่นะคะไม่แย่งกันโตเอ่อไม่แย่งอาหารกันดูเห็นไหมเนี่ยต้นติดกัน เลาะหมดนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแก่หมด กินไม่ได้ อุ้ยหัวจะยาวไปไหน ดินนุ่มมากเลยอะ ทำไมหัวมันไม่เป็นสีส้มแบบที่เขาขายเนาะ แปลกไหมทำไมหัวมันซีดๆ ทุกครั้งอะนะที่ปลูกแครอทอะ หัวไม่เคยแบบส้มแบบ ที่เขาขายเลย เว้ย อุ้ยหัวนี้อ้วน ถอนหมดนะคะ ต้นไหนหัวเล็กมากหรือไม่มีหัวเนี่ย เราก็จะไปทำปุ๋ย อุ้ย ยาวมาก จะยาวไปไหน อุ้ย น่ารักจังเลย ดูหัวนี้ดิ โอ้ นี่หัวอ้วนที่สุดเลยมั้งนี่ แต่ขามันเยอะจังแฮะ เออ เป็นไรกันเนี่ย แครอทบ้านเรา ทำไมขาเยอะจัง อ่ะหัวนี้หลุด ให้ปุ๋ย เฮ้ย เป็นกลุ่มเลยนะ กลุ่มนี้ขาเพียบเลย ว่าถอนแครอทไม่มาก เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันนะ ร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันไม่มาก อ้อ อย่าหล่น หล่นไปกี่ต้นสองต้นสามต้น โอ้ยดูดิทุกคน เยอะมาก เยอะแบบอุ้ยหนักอะ คือแบบเรามองหย่อมนั้นหย่อมนี้มัน เอ้ยร่วงร่วง มันมีหน่อยเดียว แต่พอถอนแล้ว เฮ้ย เพียบเลย เดี๋ยวจะเอาไปเลือกที่บ้าน อันไหนที่ให้คุณน้าก็คือ จะเลือกตรงนี้ เราต้องโละหมด เพราะว่าเดี๋ยวที่ตรงนี้เราจะใช้ปลูกมะเขือเทศ เราจะปลูกผักแบบวนกันไปนะคะ ผักหน้าร้อน ผักหน้าหนาว กอแคระๆแต่ก็ สวยนะ น่าภูมิใจเพราะว่ามันเป็นของเราอะเนาะ โอ้ยทุกคนอ่อนมากเลยอะดูสิ นี่นี่นี่ นี่ยอดของมัน เอาหมดสิ เก็บให้เกลี้ยง อุ้ยอ่อนมากเลย โหได้มาเยอะเหมือนกันนะคะนี่ ว่าผักสลัดมันมีนิดเดียวพอมารวมๆกันนะมันก็เยอะนะ แล้วก็แขนงบรอกโคลีนะคะอ่อนมากโหยดีใจอ่ะปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆทุกอย่าง ก็ยังได้กิน <laughs> คราวนี้ก็จะมาจัดการเจ้า แคระแกรนทั้งหลาย คือต้องโละหมด มันเริ่มจะแกรนแล้ว ผักสลัดพวกนี้ก็เหมือนกันนะ เวลาหว่านไปแล้วเนี่ย ต้องมาแยกต้นมันด้วย ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่โตแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ มาแยก เอา ใบแก่ทิ้งเอาไว้ทำปุ๋ย นี่เฉพาะช่ออ่อนๆ
อย่างว่าเลยนะ
ชิ พี่มิกมารับแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โละเกลี้ยงสวนเลยนะ ผักนี่ เดี๋ยวไปทำความสะอาดแครอทต่อที่บ้านแล้วก็เมนูจากต้นแครอทนะคะ